สวัสดีค่ะ พบกับพิมพ์นะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์นะคะ พามาชมเจ้า Ford Next Gen Ranger รุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น XLT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาแนะนำค่ะ มีมาให้คุณลูกค้าเลือกด้วยกันถึง สอง แคมเปญเลยนะคะ แคมเปญที่ หนึ่ง ค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท แน่นอนนะคะ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รับเจ้า Ford Next Gen Ranger คันนี้นะคะ ไปขับได้เลยนะคะ ส่วนแคมเปญที่ สอง นะคะเอาใจสำหรับคนสายลุยเนาะ แถมฟรีนะคะ ล้อแม็กและยางขนาดขอบ ยี่สิบ ใหญ่ๆ โตๆแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ แถมฟรีนะคะ ชุดแต่งจะไม่ว่าจะเป็นแม็กยางนะคะ หรือเป็นฟิล์มนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งวันนี้ก็มีแถมให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ สนใจแคมเปญใดนะคะ จะเป็นแคมเปญที่ หนึ่ง ออกรถที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท หรือแคมเปญที่ สอง ค่ะ แถมฟรีชุดแต่งล้อแม็กและยางออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะคะ สนใจแคมเปญไหนโทรมาหาหรือทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะคะ น้องพิมพ์นะคะที่ปรึกษาการขายขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นิดนึงเนาะสายด่วนหรือต้องการสอบถามเร่งด่วนโทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หก สาม แปด แปด สี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพิมพ์ขอลาไปก่อนเนาะสนใจอย่าลืมทักหาเพจทาง inbox ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย